สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็แฟนๆเกษตรฮันเตอร์นะครับผม อ่าฤดูการล่าหนูก็ มาถึงแล้วนะครับ บางท้องที่ก็ เกี่ยวข้าวอะไรกันหมดแล้วนะครับ ก็สนใจตอกสั่นหนูก็ทักมาได้นะครับ วันนี้ส่งแปดคู่นะครับ เกษตรฮันเตอร์ส่งแปดคู่นะครับ เป็นตอกเนื้อทั้งหมดนะครับ นะครับผมนี่ฮะตอก ทั้งหมดแปดคู่นะครับ เป็นตอกเนื้อทั้งหมดเลย ตอกติวก็ติดคิวนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ทำไม่ทันนะฮะตอกติวก็มีสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมก็ได้หมดลงแล้วนะครับ สต็อก ก็พยายามนะครับ จะพยายามทำให้ทันความต้องการของทุกๆท่านนะครับ ตอกสั่นหนูวันนี้ส่งแปดคู่มีตอกเนื้อนะครับ ส่งทั่วประเทศนะนะครับผมสำหรับมือใหม่หรือว่าใครที่เพิ่งติดตามผมนะนะครับ ผมก็ราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับ มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ คือจ่ายเงินหน้าบ้านสี่ร้อยได้ตอกเลยนะครับผมแล้วก็รับประกันนะครับ รับประกันคือสั่นไม่เข้าข้อก็ทักมาได้นะครับผมอาจะเปลี่ยนตอกเคมตอกก็ได้นะครับผมรับซ่อมด้วยตลอดชีพนะครับ ตลอดชีพเลย ใช้ไปก็ตอกหักก็ส่งมาให้ผมนะครับผมส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมซ่อมกลับคืนไปให้นะครับผมรับประกันนะครับ ตัวนี้มีรับประกันด้วยนะครับ สั่นไปแล้วไม่เข้าข้อไม่พอใจทักมานะครับผมทักมาจะเปลี่ยนก็ได้จะคืนตังก็ได้นะครับผมถึงขั้นนั้นกันเลยทีเดียวนะครับ รับประกันนะครับผม อ่ะนะครับ ก็ตอกเนื้อปีนี้นะครับ อย่างที่ เอฟ ซี หลายๆท่านทราบกันแล้วว่าผมผ่าลายเปอร์นะ ดูลักษณะผ่าลายเปอร์ผ่าลายติวนั่นแหละครับผ่าลายใต้ติวนั่นแหละแล้วก็ตอกเนื้อของผมเนี่ยก็จะมีผสมใต้ติวด้วยนะครับผม เพราะว่าไอ้ใต้ติวเนี่ยผมเอารวมใส่ตอกเนื้อเลยนะครับอ่ามาดูคู่นี้กันนะครับผม นะครับผม นี่ฮะ ตอกเนื้อนะครับ สังเกตได้ว่าด้ามจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าทำชุยๆนะ นะครับ ด้ามตัวนี้นะครับ จะไล่ๆกันเห็นไหมตัวนี้ไล่ๆกันพอตัวนี้ปุ๊บถ้าความสูงเท่ากันเนี่ยบางบางตัวก็อาจจะสูงขึ้นหน่อย บางตัวก็อาจจะต่ำหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเส้นตอกผมทำมือนะครับ ทำมือแล้วมันก็ อ่า งานทำมือเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันทุกเส้นนะครับ ตอกบางคู่ก็อาจจะจับเส้น จับเส้นตอกจับเสียงตอกต่ำลงมาหน่อยนะครับ เสียงถึงจะดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เท่ากันนะครับไส้ในตัวนี้นะครับ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองเนี่ย เนี่ยฮะ ผมจะใช้นะครับ ท่อหดนะฮะท่อหด ท่อหดเนี่ยเห็นไหมดำๆเนี่ยข้างในเนี่ย รัดไว้นะครับ รัดรัดกันเลื่อนอีกทีนึงนะครับ ผมก็จะข้างในก็จะมีด้ายพันนะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ ความทนทานไม่ต้องพูดถึงนะครับ ด้ามจับก็จะเป็น ท่อหดนะครับ กันลื่นนะครับ ผม กันลื่นนะครับ อย่างดีนะครับ ผมผมก็ใช้อย่างดีนั่นแหละเพราะว่าอย่างหนาพิเศษนะครับ ผมทนทานมากครับ ผมทนทานมากไม่ค่อยลื่นนะครับ ผมถ้าใครใครกลัวลื่นก็นี่เลยครับ เอามือคล้องไปนี่นี่ได้เลยนะครับ ผมกันตกกันลื่นกันหายนะครับ เวลาห้อยไว้ เวลาเราได้ไปปุ๊บเก็บไว้อย่างเงี้ยตากแดดก่อนเก็บด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปห้อยไว้ได้นะครับ สะดวกสบายนะครับ ห้อยตะปูได้นะครับ ผมนี่ สายคล้องนะครับ มีหลายสีมากนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ก็สุ่มนะครับ แล้วแต่ท่านจะได้ไป <laughs> หรือว่าถ้าใครสั่งแล้วอยากจะได้สายคล้องสีอะไรก็บอกมานะครับ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ ผมก็วันนี้ส่งแปดคู่นะครับ งานเบาๆนะครับส่งแปดคู่นะครับผมขอให้มันหมานนะครับขอให้ทุกท่านที่ซื้อไปนะครับนายพันนักล่าทุกท่านนะครับ ขอให้ที่ซื้อไปนะครับขอให้มันหมานนะครับผมมันหมานแล้วก็ ปีนี้ก็หนูค่อนข้างมีตัวนะครับขอให้มันหมานได้หนูกินหนูนะครับผม อ่าสมกับความตั้งใจนะครับที่ไว้ใจเกษตรฮันเตอร์นะครับผม โอเคครับผมเกษตรฮันเตอร์ก็ต้องออกไปส่งของแล้วครับ อ่าคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับวันนี้มาอัปเดตให้ดูแค่นี้นะครับต่อก็ยังมีทำเรื่อยๆนะครับผมสั่งมาได้นะครับผมเกษตรฮันเตอร์สวัสดีครับ